ครับสวัสดีครับแฟนๆ เอฟ ซี น้องไข่มุกเด้อครับเด้อ บรรยากาศอยู่นี่ก็ฝนตกครับ เบิดมื้อ คอกะเปียกแฉะเบิดครับ นี่แหละครับบรรยากาศภายใน ฝนรินปรอยๆ นอนบ่ได้แล้วครับยืนหลับแล้ว ไข่มุก ไข่มุกเอ้ย ไข่มุก บ่ฟังแล้วครับ อยากนอนแต่นอนบ่ได้ต้องยืนนอนครับที่เปียก ก็น่าสิเบิดมื้อนะครับบรรยากาศแบบนี้ก็ฝนคือสิเบิดมื้อแล้วครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับจักผมสิเว้าอิหยัง ก็ ผิดพลาดตัวใดก็ขออภัยด้วยครับเด้อเดี๋ยวคันมีคลิปดีๆมี อิหยังดีๆเดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปลงให้ใหม่ครับผมขอฝาก กดติดตามช่องน้องพังไข่มุกนำเด้อครับ ขอบคุณครับ